มาแล้วครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย เป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์นี่เลยจะมี2ช่องกับ1ช่อง ตัวนี้จะเป็นแบบ1ช่อง เดี๋ยวเราจะใส่โทรศัพท์ให้ดู iPhone ใส่ได้หมดเลย นี่เลย ใส่แล้วก็จะมีกระดุมแม่เหล็กปิดไว้แบบนี้ แล้วก็ร้อยเข็มขัด ไม่ต้องกลัวมันจะตก ไม่ตกแน่นอน นี่เห็นไหม นี่ด้านหลัง ด้านหลังนี่ ร้อยเข็มขัดแบบนี้ แล้วก็ใส่ได้2ช่องนะ ตัวนี้ใส่ได้2ช่อง หรือว่าช่องนี้ใส่โทรศัพท์ ช่องนี้อาจจะใส่บัตร ใส่ปากกา ใส่ได้หมดเลย นี่สวยๆเลย สมมติว่าใส่โทรศัพท์เข้าไปแล้วก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราให้ดู นี่เลย สมมติว่าเราใส่โทรศัพท์ใช่ไหมก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เลย เดี๋ยวเราลองเอาโทรศัพท์ใส่ให้ดูเลยนะ นี่เลยนะ สมมติว่าเรา นี่เห็นไหมมันก็จะร้อยเข็มขัดแบบนี้เข้าไปแบบนี้ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะตกนะ ไม่ต้องกลัวมันจะตก ไม่ตกแน่นอน สมมุติว่าเรา นี่เห็นไหม ก็จะประมาณนี้ สมมติว่าเราจะเอามือถือออกเห็นไหม หรือว่าจะใส่แบบนี้ นี่ บางทีนะเมื่อวานเอาโทรศัพท์เครื่องนี้แหละนะ ใส่กระเป๋าไว้แบบนี้ มันกดอะไรไม่รู้อ่ะ <coughs> มันกดอะไรไม่รู้ กดตรงด้านข้างเนี่ย แล้วมันก็ล็อกแบบนี้ กดไปทั่วไหม กดไปมั่วเลย มันก็ทำให้โทรศัพท์เราเสียได้ เพราะฉะนั้นเราควรจะมีกระเป๋าแบบนี้ป้องกันการตกการหล่นหายเห็นไหม เวลาเรานั่งเดี๋ยวเราลองนั่ง อ่ะลง เวลาเรานั่งเห็นไหม นั่งถ้าใส่กระเป๋าเนี่ยมันอาจจะคับเกินไปก็ได้นะ แต่ตัวนี้เราใส่แบบนี้สบายๆเห็นไหม เห็นไหม ไม่ต้องกลัวตก หรือว่าจะเป็นแบบ2ช่องนี่เห็นไหม2ช่องก็ได้ถ้าใครอยากได้2ช่อง เป็นหนังแท้ด้านในก็บูด้วยหนังแท้เลยนี่ นี่เห็นไหม นี่ ไม่ต้องกลัวมันจะหลุดมันจะขาดนะ มันทนแน่นอน ใช้ได้คุ้มๆนะ คุ้มๆแน่นอนเห็นไหมเปิดปิด เปิดปิดก็ง่าย นี่เลย โอเค